มาตักปลากันอีกนะครับวันนี้ นี่ ตักรอบหนึ่งนะเอ้ยสองรอบเมื่อกี้ เมื่อกี้มีคนมาขอซื้อไปนะครับถังหนึ่งก็เพิ่งขายไปนะครับ ถัง นี่ก็ ถังเท่าไหร่นี่ อืม ถังใหญ่อยู่นะ ถังเดิมนะน่าจะสิบแปดลิตร ถังนี้ นะครับ เราดูเสียกลางจะตักให้ดูนะ นี่คนมีสูตร เอาใบไม้มาล่อด้วยนะ นู่นทางนู่นนะ โอ้ไม่โฟกัสเลย นู่นนะทางนู่นก็ โลหนึ่ง ขึ้นทีละโลเลย ดูฝั่งนี้ โฟกัสไหม มองเห็นกันไหมนี่ นี่นะครับ ปลาดำดำนี่ปลาหมดเลยนะครับนี่ที่เห็นดำดำนี่ นี่ครับอ่ะเสียกลางประเดิมแล้วนะ นี่นะมือตักเขา ปบ เออ อ่ะค่อยๆยกอันนี้ทีนะตาครึ่งเซนนะ นี่สามโลเลยมั้ง
อากั้ง ได้บายนะ
ยายใจสั้นเอง นี่นะดูก่อนสักกลางนะสองโลสามโลได้ไหม
สองโลสามโล
เออ หากินมันนะ
หากินหมัน
นี่tới chăm nước ta này đặt nó tay bằng tục này đây
นามาซะนะ อ่ะจำริงเจ้าจำลึกเอา
เออจักรใจนะแต่เราไปจริง
นี่ กระสอบนั่นก็ปลานะของยายนะ
อย่าเพิ่งไล่ฉัน
เต็มกระสอบเลยนะครับ
นี่ที่เต้
นะ
น่ะยังที่เลือกแล้วเออ
เป็นกา
รู้อยู่
อ่าเครื่องถังนะรอบที่สามนะ
จับปลา
อือฮึ
มันมัน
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 ปลาปลานี่เขาไม่ค่อยอยากได้กันนะแต่มัน ขี้ขมนะ
ปลา
ว่ามันมันต้องทำขี้มัน ก่อนจะทำปลาร้าทำอะไรนะต้องบีบออกก่อนนะไม่งั้นจะขม แต่ถ้าพวกเป็นปลาเนี่ยนี่จะดีหน่อยนะครับนี่เรียกปลาอะไร นี่นะมันนะปลาพวกนี้นี่ ตัวนี้จะขาย โลประมาณห้าสิบหกสิบบาทครับ ถามคนเขาตักกันนะ แต่ตัวนี้ก็ ได้ยินว่าสิบบาทยี่สิบบาทเองนะครับนี่ อ่า อีกทีมงานฝั่งโน้นนะมาหลายคนนะทีมงานอยู่ฝั่งโน้นนะตกตกปรากฏ ก็ฝั่งนี้ก็ตกกันนะก็ได้อยู่นะเรื่อยๆนะปรากฏครับ เดี๋ยวพาเดินดูฝั่งโน้นนะ พี่มะละกอ ติดใจนะก็มาเลยนะ ไหนได้ข่าวว่าได้เรื่อยๆกันอยู่นะฝั่งนี้ ได้โอ้ไม่ตกฝั่งนู้นฝั่งนู้นเขาเอาลูกปลาซิวได้ตกเออ ในโครพี่เยอะที่ตักนี่ สี่ตัวนะเสแชง ซีฮานุ นายหยอดรูท่อดูยังหยอดเป็นไหม หนึ่งหยอดเดล
ข้างเออข้าง
จอยหนึ่งหางสวัก
มันดึงนิดเดียวไม่ทัน
ถ้าหยอดรูท่อมันจะได้เปรียบเพราะว่ารูมันเล็กทีนี้ปลามันรวมเยอะไงปากท่อมันกว้างปลามันวิ่งไปวิ่งมา เมื่อก่อนตกหยอดที่สี่ห้าคันก็ไม่ไม่ติดไม่ทันกันเลย นะ โอ้ยยังไม่ได้เลย ก็ ของหาปลานนฝั่งนู้นเขาก็ตกกันครับนี่ตลอดทั้งแถวนี่เลย ในฝั่งนู้นเขาว่าเขา ตักปลากันนะ ฝั่งข้างบน รอบที่สองนะ ปลามาแล้ว มองเห็นไหม
ไม่จ้า
โอ้ไม่ชัดนะครับ เอา ดำปีเลยครับ ตามมือตี้ปฏิตัวมันก็เอาให้กัน อือหือ ก็ไว้เจ้านี่ก็เจ้านี่เลย โอ้จะเต็มครกแล้วนะครับ นี่อีก นี่ก็ประมาณสามโลได้นะ
สามสี่โล
ครับ
ไปโล
สามโล
สามโลสี่โล
ได้อยู่สามโล อืมสี่โล เยอะนะ โอ้ ตักอีกสองรอบนี่เต็มแล้วนะ เต็มแน่
เยอะมากเอามือ
เนาะ อ๋อกลับมาถึงบ้านแล้วนะ
ต่อกันทางนี้
สองทั้งสี กับอีกนู่นนะ
อ๋อ
ว่าเอามา
แต่ครูแต่แต่ครูยังไม่ครูนี่เกินแต่การเปิดดักครู
ตักเยอะไม่ได้นะ <laughs> ว่าเอาครุไปสองครุเอง เอาครุไปสองครุเองเออคัดเอาปลาใหญ่เด้อเอาครุตัวต่างหากเด้อ อากาศจะสรอนะ
นี่ดักครูนี่เลย
เดี๋ยวจะนั่งคัดปลาครับ
แล้วก็ครูเตือนเลย
เปรต เปรต
ครุนะ
คือหน้าข้างซีกี่มันจะไปวะ
ชุบแป้งทอดไอ้หมึกกากบาว
ข้างตัว นี่มีแต่ชายโสดนั่นเนี่ยโอ้หากินกับหมานเมียก็ไม่มีเลือกเอานะคนไหน
ผมคนแรก เอาพิมพ์ไปเก็บ
<laughs> เนี่ยเนี่ยเทไปครุนึงนะเนี่ยเหลืออีกครุนะ
แต่การจะรอไหมนั่นเอง
เนี่ยเต็มเลย
เร็ว
ปากการรีปรีดักที่เนาะ
เออ เดี๋ยวจะแยกปลาแบบนี้เอา ไอ้ดักหนึ่งครุเนี่ยอาการเนี่ย
เย้มันครูมาดักเหรอ
เออ
นี่
แห่ทางจะเนื้อบุญ
อ๋อ นี่ครู
เดี๋ยวจะให้เสียแชงไปครุนึงครับ แม่เขาอยากได้ไปทำปลาครับให้ฟรีๆเลย
ปลาลึกไปไหน
ไว้ กินตอนทอนมันปรังนะปีปีหน้านะ
กูจะรีบฟัง
<laughs> จะไปถอนอยู่บ้านเสียแชงนะปีนี้
แม่เองนะ
ปีปีหน้านะ
พี่หน้า ฟังทางโน้นนะครับติดต่องานได้นะครับ
อืม น่าติดต่อมากับเซนุได้นะไม่แพงครับรถคนวันวันละพันครับเพราะว่า ทำงาน ต้องจ้างจ้างลงก่อนห้าร้อยค่าแรงต่างหากพันนังนะ
ทำทำงานเหงื่อไม่ออกแดกเหงื่อย้อยครับ
นอได้เงินเยอะ
รอเคลื่อนก็เสียตังค์แล้วนะครับ
นะ
ทำงานเหมือนคนป่วยกินข้าวเหมือนันักมวยนะครับ
ม นนักมวยนะ
อาแขกนี่เอง
นะ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับวางครับวันนี้
งานจะลงก็เสร็จเลย
อ่ารีปรีตัว
ออกหากิน เนอะปลาสวยๆเลย
นี่ก็เกิดนะ